ก็สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนอีกครั้งนะครับ ก็กลับมาพบกับผมปอนจากช่อง งานอดิเรกของชาญวุฒิวันนี้ก็ จะกลับมาเล่นโมเกตเก่ากันต่ออีกครั้งครับผม ซึ่งตัวนี้ ก็จะเป็นส่วนเสริมของโมเกตเก่า ตัวนี้ก็จะเป็น 1:144 สเกล Weapon for Mobile Suit ก็ อันเนี้ยก็จะเป็นกันพาเกตเก่าที่เป็น ชุดอาวุธของ หุ่นต่างๆที่ ทำเป็น ที่ไม่มีให้มาในกล่องหลัก แต่จะให้มาเป็นกล่องนี้ก็จะมีเซต ก็จะเป็นอาวุธทั้งของตัว ปู่กันดั้มตัวซาคุ และก็ตัวกู๊ป ก็อาวุธก็จะเป็นตามรูปนี้เลยแล้วก็มีตรงนี้ก็มีสติกเกอร์โลโก้ โลโก้กันปู่กันดั้มครับผม แล้วก็มาดูรอบกล่อง ดูตรงนี้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นWeapon for Mobile Suit 1:144มีโลโก้ Bandai อันนี้ก็ภาพอาวุธ ส่วนหนึ่ง ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัว อาวุธที่ใช้กับตัว โมต่างๆ ก็ตามนี้เลย มีกันดั้มมีซาคุ อันนี้เป็นซาคุ2ของชา แล้วก็มีตัวกรุ๊ปและนี่ก็คืออาวุธทั้งหมด อันนี้อาวุธก็จะ ผ่านการทำสีมาแล้วครับ อย่างตัวดาบนี้มี ดาบจะเป็นสีส้ม แล้วตัวขวานเป็นสีเหลือง อันนี้เหมือนกัน และส่วนนี้เป็นบาร์โค้ด มีสติกเกอร์ เป็นล็อตดิมทอย มีมอกเดี๋ยวเรามาเปิดกล่องกันดูกันเลยนะครับผม ก็เปิดกล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับตัว ของในกล่องก็จะมีเป็นคู่มืออันนี้ คู่มือ2แผ่น2หน้า2หน้าแล้วแผ่นเดียว อันนี้ก็จะเป็นตัวอาวุธทั้งหมดที่มีให้มามีพวกมีลูกตุ้มบาซูก้า ทั้งบาซูก้าของซาคุบาซูก้าของกันดั้มแล้วมีลูกกระสุนให้ด้วย แล้วก็มี ตัวเครื่องยิง missile แล้วมีลูกตุ้มอีกแบบ แล้วมีขวานดาบ เดี๋ยวมาดู ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นตัว ก็จะเป็นอาวุธที่ใช้กับตัวโมเดล อันนี้ปูนะครับ ก็มีบาซูก้าลูกตุ้ม 2แบบเลย แล้วก็ตัวซาคุชา มีบาซูก้า นี้ซาคุ มีขวาน แล้วก็มีตัว มี missile แล้วก็มี เป็นลูกระเบิดตรงนี้2ลูก ส่วนกรุ๊ปก็จะได้ดาบ แล้วก็ ลูกระเบิดใช้ด้วยกันได้ครับผมทั้ง ส่วนอันนี้พับออกมา อันนี้ก็จะเป็น คู่มือการประกอบ อันนี้จะเป็นการประกอบลูกตุ้ม แล้วก็อันนี้ตัวโซ่ลูกตุ้มนะครับ มันจะเป็นแบบพลาสติกชิ้นเดียว แต่ว่าเราสามารถใช้ไดร์เป่า ผมเป่าเพิ่มความร้อนให้กับตัวโซ่ แล้ว ก็สามารถดัดได้ตามใจชอบครับผม โอ้ อันนี้อะไร1995นะ โอเค แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นการประกอบ อาวุธชิ้นส่วนต่างๆ อันนี้ก็คือจะเป็น วิธีใส่ อาวุธ ซึ่ง การใส่อาวุธเนี่ย อย่างบาซูก้าของตัวปู่เนี่ย เราต้องตัวมือเนี่ย เราต้องทำการ modify ก่อนเพื่อทำให้สามารถใส่ได้ ส่วนลูกตุ้มนี่ก็ต้องแกะก่อนถึงจะใส่ได้ครับผม และอันนี้อย่างอาวุธดาบของกู๊ปเราต้องถอดออกมาแล้วก็ ทำการ คว้านเพื่อทำให้มีช่องว่างในการใส่ แล้วค่อยประกอบกลับไปอีกที อันนี้ก็ยุ่งยากพอสมควร แล้วก็ตัว ของซาคุก็ ใส่ตัว เครื่องยิง missile แล้วก็ บาซูก้าก็เสียบ ก็ใส่คล้ายๆกันเลย อันนี้ก็ด้านล่างก็จะเป็น ใบแจ้งชิ้นส่วนหายใช้ได้ในญี่ปุ่นเท่านั้น เดี๋ยวเรามาแกะซองกันครับผม นี่ตัวแผง ก็ เป็นสีเทาหมดเลย เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับ ก็แกะมาแล้วนะครับ ก็จะเป็น2แผงนี้เลย ก็จะเป็นตัว ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกจะเป็นบาซูก้า อันเนี้ยจะเป็นเท่าที่ดูเนี่ย น่าเป็นอาวุธของกันดั้มหมดเลย ก็จะมีบาซูก้าลูกตุ้ม2แบบ แล้วก็มีแท่งแท่งอันนี้คล้ายๆดาบ มีหนาม มีลูกกระสุน มีตัวลูกกระสุนด้วย แล้วก็ชิ้นโซ่จะเป็นชิ้นตรงแบบนี้เลย ส่วนอีกแผงหนึ่งก็ มีโซ่ตรงนี้เหมือนกันแล้วก็เป็น ตัวบาซูก้าของซาคุซึ่งบาซูก้าเนี่ยก็จะเล็กกว่าของกันดั้ม อันนี้ก็เป็นลูกระเบิดแล้วก็ ตัวกล่อง missile มีอันนี้ก็ตัว กระสุนตัวจรวด missile แล้วก็ มีขวาน แล้วก็นี่ครับอันนี้ดาบของกู๊ปที่ผมบอกไว้ว่า ในตัวของ ตัวของกู๊ปเนี่ยมันจะไม่มีดาบมาให้เพราะดาบมันจะอยู่ในกล่องเซตนี้ครับผม เดี๋ยวเรามา ตัดประกอบกันเลยครับผม ครับผมก็ประกอบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัว เว็บ ตัวอาวุธนะครับก็ อาจจะมีอาวุธ2แบบก็ฝั่งซ้ายนี้ฝั่งซ้ายนี้ก็จะเป็น อาวุธของตัว ซาคุแล้วก็กู๊ปส่วนฝั่งขวาก็จะเป็นอาวุธของกันดั้ม ก็พวกนี้ก็ต้องใช้กาวประกอบหมดเลยอาจจะมีเหลาบ้างนิดหน่อย เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพูดถึงอาวุธของฝั่งกันดั้มก่อนนะครับ ครับผมก็มาที่ฝั่งอาวุธกันดั้มนะครับก็จะมีเป็นลูกตุ้มมาให้2อันก็ ตัวอันซ้ายเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวกันดั้ม Hammer เป็นลูกตุ้มตัวแรกที่กันดั้มใช้ส่วนอีกอันก็คือจะเป็นตัว Hyper Hammer ซึ่งอันเนี้ยจะ นะตัวลูกก็จะใหญ่กว่า ก็ซึ่งอย่างที่บอกนะครับก็อันเนี้ยมันสามารถตัวโซ่สามารถดัดได้แต่ว่าเราต้องใช้ตัวได เป่าลมร้อน ซึ่งผมไม่มีนะครับถ้าเทียบมาเทียบดีไซน์ก็อย่าง ลูกตุ้มเนี่ยตัวกันดั้ม Hammer จะเล็กกว่า ถ้าเป็นตัว Hyper ก็จะหนามจะใหญ่กว่า แล้วก็ลูกใหญ่กว่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ ที่ปลายถ้าเป็นกันดั้ม Hammer ตัวปลายเนี่ยมันจะเป็นสมอ ถ้าของ Hyper Hammer มันก็จะเป็นแท่งอย่างนี้เลย ครับผมก็ลองดัดเรียบร้อยครับสรุปว่า หักนะครับก็ เฟลนิดนึงก็ ซึ่งแน่นอนว่าผมน่าจะดัดแรงไปหน่อยมันก็เลยเกิดอาการหัก เอาเป็นว่าถ้าใครมีเครื่องเป่าลม ร้อน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใช้น้ำร้อนเนี่ยอาจจะต้องแช่นานสักหน่อยถึงจะดัดได้ ดัดได้ดีกว่าผมน่าจะมือหนักไปโอเค นี่ก็ขอข้ามไปก่อนนะครับซึ่งเนี้ยวิธีใส่ก็ ใส่กับมือกันดั้มเลย ก็อาจ ต้องแกะมือกันดั้มก่อนถึงจะทำได้ แต่ถ้าในกรณีแบบ เราไม่มีตัวปู่ใช่ไหมครับแล้วก็อันเนี้ยเดี๋ยวผมถ้าเกิดกรณีเรามีแบบ พวกโมใหม่ๆนะครับก็อาจจะใช้ตัว ก็อาจจะใส่มือโดยตรงได้เลย เดี๋ยวผมลองจิมสปาร์ตันตัวนี้กันนะครับ โอ้โหหัก ก็ถ้าเป็นตัวลูกตุ้มถ้าเอาจริงๆก็น่าจะ ใช้ตัวที่เป็นชุด part เสริมของ Entity น่าจะ work กว่ามัน เพราะอันนั้นรู้สึกว่าจะดัดได้ตัดแล้วก็ตัดจากแผงแล้วก็ดัดได้เลย อันนี้เดี๋ยวขอลอง อันนี้ก็ แต่ถ้าไม่หักนี่ก็ ถ้าถือก็น่าจะสวยอยู่ <laughs> ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็น่าจะต้องหาโซ่ หาพวกโซ่ มาใส่แทนน่าจะ work กว่า โอเคก็เอาเป็นว่าถือได้ประมาณนี้เลยครับผม เดี๋ยวต้องโม เดี๋ยวต้องหาวิธีโมอีกที แต่ว่าตัวหนามนี่ค่อนข้างสวยอยู่ ครับอาวุธอันต่อมาอันนี้ เป็นตัวเรียกว่า beam javelin ซึ่งตัวนี้ มันก็คือแท่ง beam saber ของตัวกันดั้มที่ ถูกยืดออกมาเพื่อใช้ ในการโจมตีในระยะที่ยาวขึ้น ซึ่งน่าเสียดายอย่างหนึ่งก็คือตรง ปลายเนี่ยไม่มีตัว effect part มาให้ ก็มันจะเป็นแท่งยาวๆคล้ายๆกับพวก คล้ายๆกับดาบของโดมยังไงอย่างนั้น อันนี้ก็ ใส่เด็ก ใส่ทีตรงๆได้เลย เนี่ยมันจะเหมือนดาบของโดมมากกว่า ตัว beam javelin ของกันดั้มอีก ก็ประมาณนี้เลย ไม่แน่อาจจะเอา ตัว Hyper Hammer มาโมเป็นเอฟเฟกต์ก็ได้ครับผม อาวุธต่อมานะครับก็คือตัวไฮเปอร์บาซูก้า อันเนี้ยผมลองใส่ที่มือของตัวจิมสปาร์ตันแล้วมันใส่ไม่เข้าเพราะว่า ตัวมือมันเล็ก ตัวด้ามเนี่ยค่อนข้างใหญ่ เวลาใส่มันจะไม่เข้ากัน น่าจะต้องโม ก็นะถึงต่อให้ใส่ตัวกันดั้มโดยตรงก็ต้องแกะแล้วก็โมอีกที ซึ่งตัวบาซูก้าเนี่ยลูกเล่นก็จะมี ก็จะไม่มีอะไรมากตรงเนี้ยก็จะสามารถพับ เข้าพับออกอย่างนี้ได้ และก็จะมีชิ้นส่วนมาเสริมมาให้จะเป็นตัว จะเป็นแบบ ตัวกระสุนให้มา2ลูก ก็ เอาไปใส่ตรง ใส่ที่ตัวบาซูก้า ได้ครับผม ใส่ได้ลูกหนึ่ง ถ้าใส่ลูกมันจะล้นออกมา อันนี้ก็ไป โมแบบ ถ้าจะใส่จริงๆก็ต้องอาจจะต้องโมที่ด้ามให้มันใส่ได้ง่ายขึ้น หรือถ้าใครแบบเป็นสายทำไดโอรามาก็ทำเป็นโรงงานก็ ทำสีแล้วก็แขวนโชว์ได้เลย ก็ต่อมานะครับก็จะเป็นอาวุธของตัวซาคูทูและก็ของกู๊ปนะครับ ก็จะมีเป็นชุดนี้เลย อันนี้เราก็มาเริ่มต้นกันที่ตัวบาซูก้าก่อน ตัวบาซูก้าของ อันนี้ก็ใช้ได้ทั้ง ซาคูแล้วก็กู๊ปก็จะ ตัว scope ก็จะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ตัวด้ามก็จะเล็กกว่า แต่ว่าถ้าใส่กับซาคูหรือกู๊ปจริงๆก็ต้องแงะมือแล้วก็ โมเหลาโมใส่อีกที อันนี้ เดี๋ยวลองใส่กับให้จิมสปาร์ตันกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะมีลูกกระสุน ลูกกระสุนมาให้เหมือนกันจะคนละอย่างกับของกันดั้มเลย จะเป็นแบบนี้ วิธีเล่นก็ ใส่เข้าไป ซึ่งนี้ใส่ได้2ลูกพอดีเลย ก็ไม่ล้นออกมา อันนี้ก็ทำ ก็ไป detail ก็ทำสีอะไรพวกนี้ได้เลย เดี๋ยวลองใส่ของใส่มือของจิมสปาร์ตันก่อนนะครับ ครับก็ลองใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็อันเนี้ย ผมใช้เป็นมือแบบมือกำถือ กำนะครับ ไม่ได้ใช้มือจับอาวุธ เพราะใส่ไม่ค่อยเข้า ก็ถือว่าใส่พอเนียนได้ ก็ใส่เนียนได้พอสมควรนะครับ คือ ก็นะตัวด้ามจับเนี่ยจะเล็กกว่าตัวของไฮเปอร์บาซูก้าอีก เลยทำให้ใส่ง่ายกว่า ต่อมาตัวนี้ก็จะเป็นตัว Heat Axe ก็จะเป็นขวานประจำตัวของพวกซาคุนะครับ เดี๋ยวโฟกัสหน่อย ก็ลักษณะขวานก็จะเป็นอย่างนี้ ก็ตรงนี้มันจะมีเดือยเหมือนกับเสียบเอาไปเสียบติดเก็บได้ ซึ่งเนี้ยก็ถ้าเป็นซาคุปกติก็สามารถเสียบเข้ามือโดยตรงได้เลย เดี๋ยวลองให้พี่จิมนี่ถือกัน โอเค มันก็จะรวมๆหน่อยเพราะว่าเบ้ามันไม่ได้ เพราะว่ามือตรงเนี้ยมันกว้างกว่า นี่ก็อาจจะ แต่ก็ถือเล่นได้ ละกัน อาวุธอันต่อมาอันเนี้ยก็จะเป็น Heat Saber ก็จะเป็นตัวเรียกว่า Heat Sword เป็น Heat Saber มันอีกแบบหนึ่ง อันนี้จะเป็น Heat Sword เป็นอาวุธ ของ กรุ๊ป ซึ่งถ้าเราต้องจะใส่ มือของกรุ๊ปยิงเราก็ต้องไปแกะมือก่อนแล้วไป คว้านอีกที แต่ว่าเนี้ยยังให้ใส่กับจิมสปาร์ตันกันนะครับ ครับผมก็ใส่เป็นที่เรียบร้อยครับ ตัวดาบก็เรียกว่า ยาว พอสมควร อันนี้มือผมใช้เป็นมือแบบเหนียวไกลเพราะว่ามือแบบ กำใส่มันใส่ไม่ได้ครับ มือรูมันเล็กไป ก็ถ้าทำสีนี่ก็สวยเลย อาวุธอันต่อมาก็จะเป็นตัว ที่ยิง missile ให้อันเนี้ยจะให้มา2อัน ซึ่งตัวที่ยิง missile เนี่ย มันก็ด้านในมันก็จะมีกระสุนมาให้ ให้อันละ3นัด ซึ่งมีให้มา6ลูก ก็ใส่ เครื่องละ3ลูก ซึ่งตัวกระสุนเนี่ยสามารถถอดเข้าถอดออกได้ด้วยการ ซึ่งสามารถถอดได้โดยการ เนี้ยผมก็จะใช้ตัว ไม้จิ้มฟันดันตรงเนี้ย อันนี้จะเป็นด้านหน้าตัวเครื่องยิง อันนี้ด้านหลัง เอาไม้จิ้มฟันดัน กระสุนออกมาได้เลย ซึ่งถ้าใครแบบ ก็จะดันตัวกระสุนก็จะเป็นประมาณนี้ วิธีใส่กลับก็ใส่รูเข้าไปที่รูด้านหน้าได้ แล้วก็ดันเข้าไป ก็จะเป็นอย่างนี้เลย สำหรับการติดตั้งตัว missile นะครับ ถ้าตามปกติเราจะต้องเอาไป missile เนี่ยไปติดกับตัวซาคุ แต่เนื่องจากผมไม่มีซาคุก็ ต้องจำเป็นต้องเอากรุ๊ปมาลอง ซึ่ง ตัวติดตั้งเนี่ยมันก็จะให้เป็นตัวเกี่ยวแบบนี้ไว้ใส่ ที่ขาแล้วก็ ค่อยเอามา ล็อกติดกาวอย่างนี้ สมมุตินะครับ สมมุติว่าเจ้าเนี่ยเจ้ากรุ๊ปเนี่ยใช้แทนซาคุ แล้วก็เอาตัวล็อก ตัวล็อกเนี่ยเกี่ยวเข้าขาก่อน เสร็จแล้วก็ เอาตัวเครื่องยิง missile เราต้องหันเราหันด้านด้านตรงนี้เป็นด้านหน้า แล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ติดกาว ทำการติดกาวเท่านี้เราก็จะได้ ตัวซาคุที่เป็นที่ติด missile ครับ ซึ่งถ้าเราไปติดกับซาคุเนี่ย ตัวซาคุมันก็จะกลายเป็นซาคุ ตัวซาคุเก่าไทยซึ่ง จะเป็นแบบซาคุที่ใช้งานบนโลก นี่ก็ติด ก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งก็ สามารถติดได้ทั้งขา ข้างซ้ายข้างขวาพอให้มา2อัน และอย่างสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวลูกระเบิด ซึ่งอันเนี้ย ให้มา2อัน ก็เอา ไว้แต่งฉากหรือเอาไป โพสให้ตัวโมเดลเราจับโพสถือท่าปาระเบิดก็ได้ครับผม ก็สมมุติ ก็จะ ซึ่งตัวเนี้ยมันจะไม่มีที่ลูกเล่นอะไรเลย ไม่มี ก็สมมุตินะครับ ก็ จับแบบนี้ ก็ไปโพสท่า เอาไว้ตกแต่ง ไดโอรามาเรา ก็ได้ครับผม หรือจะโมให้มันเก็บ ก็แล้วแต่ครับอันนี้ ซึ่งตัวนี้ไม่ค่อยมีลูกเล่นเลยมาก ก็ตีท่าอย่างนี้ก็ได้ ครับผมก็ถือว่าจบกันไปแล้วนะครับสำหรับการอวดของเล่นวันนี้ ก็เรียกว่าวันนี้ก็ทุลักทุเลพอสมควรเพราะว่าตัวอุปกรณ์วันนี้ก็ไม่ค่อยพร้อม แถมโมที่ใช้ก็ ไม่ค่อยพร้อมด้วยเหมือนกันครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครที่มีแบบ มีโมเดลเกรดเก่า 1:144 ทั้งตัวกันดั้มซาคุหรือและก็คูปแล้วก็ต้องการอาวุธเสริมก็ จัดกล่องนี้ได้เลยครับผม แล้วก็แต่ถ้าสำหรับเอาไปใส่อาวุธจริงจังแบบถอดเปลี่ยนไปมาได้ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะว่า ตัวโมจำเป็นต้องขวาน ตัวโมดั้งเดิมของเราที่มีมันจำเป็นต้องไป modify ถึงจะสามารถถือติดตั้งอาวุธพวกนี้ได้ แต่ถ้าใครเป็นแบบสาย modify โหดๆแล้วก็แบบ เอาไปเล่นกับ จะเอาไป modify เล่นกับ โมอะไรก็ได้หรือเอาไว้ใช้ เป็นของตกแต่งไดโอรามาก็ไม่ว่ากันครับผมก็สำหรับวันนี้ผมปอนก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรกันก็ ลุ้นกันแล้วกันครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ ครับผมเกือบลืมไปอีกอย่างนะครับตัวโซ่ ตัวลูกตุ้มที่โซ่ผมทำหักไป เมื่อกี้ผมก็ทำการซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วโดยเป็นแบบนี้เลย อันเนี้ยผมก็ ตัดของเก่าทิ้งออกหมดเลยแล้วก็ทำการ ติดเป็นตัวสร้อยสแตนเลสนะครับก็หาซื้อตามพวกร้าน gift shop ทั่ว อันเนี้ยผมก็ซื้อ ที่ ร้านประจำจังหวัดนะครับก็ซื้อมาอันประมาณ19บาทเองสร้อยเส้นละ19บาทก็แล้วก็มาตัด ให้สั้นแล้วก็มาเอามาพอก เอาตัวอีโปมา ทำการเจาะรูแล้วยัดไปแล้วก็เอาอีโปโปะอีกทีแล้วก็ ตรงปลายนี่ผมก็เอาพวกชิ้นส่วนไฟแช็กมาใส่เพื่อตกแต่งที่ ก็ทำให้ตัวลูกตุ้มเนี่ยสามารถจัด action ได้ ดีขึ้นกว่าเดิมก็ไม่ต้องไปต้มน้ำไม่ต้องใช้ไดร์เป่าผมหรือต้มน้ำร้อน ให้ยุ่งยากแต่มันจะเสียอย่างหนึ่งตรงที่มันจะจัดยากขึ้นหน่อยเพราะว่าเส้นมันอ่อนตัวง่ายกว่า มันจะไม่แข็งนะครับ แต่ว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือมัน จัดทรง ง่ายกว่า เดี๋ยวลองใส่กันดูนะครับ ครับผมก็ใส่ลองใส่กับเจ้าจิมสปาร์ตันนะครับก็โอเค ก็เรียกว่า ดูเท่เลย นะแล้วก็ อันนี้แต่ผมก็ต้องพันมาหน่อยเพราะว่า ถ้าถืออย่างเงี้ยมันจะแบบเดี๋ยวลองจัดท่านะครับ ก็จะจำกัดนิดนึงเพราะว่าตัวโซ่มันค่อนข้างอ่อน เราถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องหาฐานช่วยมาติดถึงจะ จัด action ช่วยในการจัด action ประเภทว่าเราต้อง แบบปาลูกตุ้มนะครับถึงจะทำได้ ก็ อย่างนี้เป็นอย่างนี้ก็ได้ ก็เอาเป็นว่าอันนี้จบจริงๆแล้วนะครับ ก็สำหรับ วันนี้ก็ต้องลาไปกันก่อนนะครับผมสวัสดีครับ